เวอร์สแตปเพนมีลุ้นปาดแชมป์ค่ะ หลังแมคลาเรนระส่ำโค้งสุดท้าย การแข่งขัน Formula 1 ฤดูกาล 2025 กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง 6 สนามเท่านั้น ขณะที่สถานการณ์ในตารางคะแนนยังคงเปิดกว้างค่ะ โดยเฉพาะในการลุ้นแชมป์โลกประเภทนักขับ ที่มีแววว่าจะเป็นปีที่สูสีที่สุด นับตั้งแต่ฤดูกาล 2021 ซึ่งปีนั้นแม็กเวอร์สแตปเพนคว้าแชมป์ในโค้งสุดท้ายที่อาบูดาบีและแม้ว่าแมคลาเรนจะคว้าแชมป์ประเภททีมได้แล้ว แต่การลุ้นแชมป์นักขับยังคงเข้มข้นค่ะ โดยขณะนี้ออสการ์ ปิอาตรียังคงนำเป็นจ่าฝูงที่ 336 คะแนน ตามด้วยแลนโด นอริสที่มี 314 คะแนน ขณะที่แชมป์เก่าอย่างแม็กเวอร์สแตปเพนจากเรดบูลไล่ตามมาติดๆค่ะ ที่ 273 คะแนน ห่างจากผู้นำเพียง 63 แต้มเท่านั้นทั้งนี้หลังจบช่วงพักฤดูร้อน แม็กเวอร์สแตปเพนกลับมาด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งมากค่ะ โดยไม่หลุดโพเดียมเลยตลอด 4 สนามที่ผ่านมา และที่น่าจับตาคือ เขาไม่เคยจบต่ำกว่าอันดับ 2 ค่ะ แม้ชัยชนะในสิงคโปร์จะตกเป็นของจอร์จ รัสเซลจากเมอร์เซเดสนะคะ แต่ก็เป็นสนามที่ 4 ติดต่อกันที่แมคลาเรนพลาดการคว้าชัย ขณะที่แม็กเวอร์สแตปเพนยังคงเก็บแต้มต่อเนื่อง ทำให้ทีมส้มเริ่มระมัดระวังมากขึ้นค่ะสำหรับแมคลาเรนค่ะ ในปีนี้ถือเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์นักขับได้มากที่สุด เพราะมีนักขับถึง 2 คนที่ยังคงมีลุ้น อย่างไรก็ตามค่ะ การมีคู่แข่งกันเองในทีม ก็อาจเป็นความท้าทายที่อาจส่งผลเสีย หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดี แหล่งข่าววงในยังบอกด้วยค่ะว่า ภายในทีมแมคลาเรนเอง เริ่มมีความตึงเครียดแล้ว เนื่องจากออสการ์ ปิอาตรีและแลนโด นอริสต่างก็ต้องการคว้าแชมป์โลก ขณะที่ทีมเองค่ะก็ยังไม่แสดงจุดยืนว่าจะสนับสนุนใครเป็นพิเศษค่ะ ในขณะที่เรดบูลมีเพียงแม็กเวอร์สแตปเพนเป็นตัวเต็งคนเดียว แต่ผลงานของเขากำลังไล่บี้ขึ้นมาเรื่อยๆ และหากเกิดข้อผิดพลาดจากความขัดแย้งภายในแมคลาเรนก็อาจเปิดโอกาสให้แม็กเวอร์สแตปเพนกลับมาพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์โลกได้อีกครั้งในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ
ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WEMotorsports